107รอบที่แล้วเราได้เป๊ปกวาร์ดิโอล่าใช่ไหมรอบนี้เหรอจะให้อะไรกูก็เอามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
OPHTUS แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ มาพร้อมกับเลนส์ Regina X เคลือบ Multi-Coat ลดแสงสะท้อนและป้องกันรอยขีดข่วน อีกทั้งตัวขาแว่นเองยังทำจากวัสดุ Nova Ultem ทำให้ขาแว่นมีความบางเทียบเท่ากับกระดาษ 3 แผ่น แถมยังยืดหยุ่นและทนทานมากๆ ซึ่งผมยืนยันได้เลยว่ามันช่วยให้ผมเล่นเกมหรือตัดคลิปวิดีโอได้นานขึ้นจริงๆครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อแว่น OPHTUS สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างและอย่าลืมใช้โค้ดเซียนฟีฟ่าเพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ
ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้าเกิดว่าเราเล่นกิจกรรมไปแบบว่าไม่ต้องสาธยายอะไรมากเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงนะครับเดี๋ยวนี้มาลองดูไหนๆก็มันเป็นกิจกรรมรอบ2ที่เราก็เคยเล่นไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นมา อยากลองต้องได้ลองเว้ยกิจกรรมนี้ผมเหลือ 3,000 นะครับแลกมาแล้วเรียบร้อยไปรูปแบบ2กดไปเลย7นะครับได้ตั๋ว7อันแล้วก็ตอนนี้เหลืออีก200ไป ได้มาอีก3นะครับครบแล้วได้การ์ด107เอามาเลย นะ ได้การ์ด107มาแล้วแล้วก็เหลืออีก100โอเคไปเลย ได้มาอีก5นะครับ5นี่ก็โอ้โหจริงๆถ้าได้6นี่ดีเลยนะ แต่ไม่เป็นไรเอา multi card มาเลยอ่ะมาเลย โอเค มันก็เพลินดีเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะไปเร็วเกินไปหรือเปล่าวะช่างแม่งมา ดาบ50บวก7นะครับโอเคตอนนี้กิจกรรม เสร็จแล้วนะครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โห ใช้เวลาไปทั้งหมด1นาทีนะครับไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดรางวัลในเกมกันเลยดีกว่าครับ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมหลายคน เหลือไปเห็นยอดเงินคงเหลือผมเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับว่าเอาพี่จาก 130,000 เวมันหายไปไหนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะผมแอบไปเสริมแมนยูมานะครับผม มาดูก่อนว่าเราเสริมอะไรไปบ้างนะครับตอนนี้ที่ได้มาเนี่ยมีเล่นกิ๊กนะครับผมแล้วก็ ตัวไหนนะเฟอร์ดินานนะครับเพราะว่ามัน FP มันได้200ใช่ไหมล่ะแผ่นเนี้ยอันนี้ต้องเรียกว่าเป็นแมนยู full team ไม่ใช่แมนยูใจรัก full team นะครับผมโอ้โหกูคงต้องรอให้ GM แม่งอัพเป็น FP 220แล้วมั้งเนี่ยมันถึงจะครบมันถึงจะถูกใจกูเนี่ย แต่เอาเข้าจริงประมาณนี้มันก็โอเคแล้วนะครับผมนักเตะชุดหลักๆเนี่ยโอ้โหผมชอบแล้วนะเพียงแต่ว่าพื้นที่ตรงกลางเนี่ยอาจจะต้องเล่นด้วยใจที่รักมากๆนิดนึงนะครับผมคือบอลกูจากหลังก็ไปหน้าเลยไม่ต้องผ่านกลางครับโอ้โหกลางชุดนี้เปราะมากครับคือตอนนี้เนี่ยมันยังไม่จบแค่นี้เว้ยเพราะว่ามันยังเหลือขั้นตอนในการอัปเกรดอยู่นะครับก็คือโรนัลโดเนี่ยรอขึ้น5นะครับตัวนี้คือ <laughs> น่าจะใช้งบประมาณสูงที่สุดแล้วนะครับติดไม่ติดก็ โอ้ เอาจริงนะถ้าติดก็คงจะเล่นแมนยู full team ไปอีกนานอ่ะแต่ถ้าไม่ติดก็ โอ้โห อย่าไปทำทีมแข่งเหมือนกันนะ พอสโคเนี่ยก็ขึ้น8แล้วเรียบร้อยนะครับส่วนเดวิดเบคแฮมเนี่ยก็ขึ้นตามมีตามเกิดนะครับไม่ได้หวังว่าจะติดบวก5อะไรหรอกนะแลนกิ๊กเนี่ยขึ้น8แน่นอนครับเฟลเชอร์อันนี้ตัวนี้รู้สึกว่าราคามัน จะค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรมันดีดใช่ไหม 140,000 M โอ้โห เก็บไว้ก็เท่ดีนะ แล้วก็ในส่วนของคาริกเนี่ยก็คงจะต้องไต่ขึ้น8แล้วครับ เอฟราขึ้น8แน่นอนครับผมวีดิตเฟอร์ดินานเนวิลนี่ก็ตามมีตามเกิดไปก่อนนะครับ ส่วนตัวสำรองก็มีนานี่บวก8นะครับลูนี่จริงๆตัวนี้ก็อยากขึ้นบวก5นะ แต่ว่าเดี๋ยวรอเปิดแพ็คได้ตัวนักเตะมาก่อนแล้วกัน แล้วก็ชิชาริโต้บากาบูนี่ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ VIP ครับผม โลลองบลองบวก5อีเวนบวก8เรียบร้อยนะครับผม คือหลักๆจะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็เอ้ยรู้สึกว่ามันจะมีอันนี้ไงโรนัลโดนะครับโรนัลโดบวก8ตัวนี้ผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเนาะ คิดว่าน่าจะขึ้น 9 นะครับ ถ้าถึง part ที่ผมจะต้องทำคลิปตีบวกเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวรอมาดูหายนะกันได้เลยครับ โอเค หลักๆแมนยู full team ของผมอัปเดตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้เอาไปลองเล่นสักเกมเลยนะชุดนี้เนี่ย คือตั้งแต่ได้เฟอร์ดินานด์มาเนี่ยยังไม่ได้เอาไปลองเล่นกับใครเลยนะครับ นี่แหละคนรวยนะครับ คนรวยเขาไม่ซื้อไวน์มากินหรอกเขาซื้อไวน์มาตั้งโชว์นะครับ เงินจาก 90,000M โอ้ยจริงๆ เปิดแพ็คเงินแป๊บเดียวก็น่าจะใกล้นะ น่าจะแตะ โอ้ไม่แตะว่ะ <laughs> ห่างอยู่ห่างอยู่แน่นึกว่าจะได้เงินแสนมาคืนในเร็ววันนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราแม่งมีการ์ดไอ้พวก MC พวกนี้เยอะมากเลยว่ะ มา เปิดไป เปิดด้วยความเร็วแสงครับ ไปโอ้สลาตัน มีแล้วไงตัวนี้มีแล้วครับ โอ้โห ม่วงมาเลย เฮ้ย เฮ้ย ไอคอนมาอยู่แหม มาทั้งทีก็นะ มาทั้งทีก็เอาให้มันไอ้นี่หน่อยปะล่ะคากาวะแมนยูมาอีกแล้วนะครับ โอ้โหเบอร์แคมป์เสียงคีย์บอร์ดไม่รู้จะดังไปหรือเปล่านะ เพราะรอบนี้ผมตั้งไมค์ไว้ใกล้คีย์บอร์ดมากนะครับ เอ๊ะถ้าได้ไอคอนมานี่ผมว่าคงไม่ได้อะไรแล้วหรอมั้ง โอ้โห บาโลเตลลี่ โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เปิดตี เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมว่าผมเล่นกิจกรรมรอบนี้ไม่มีการ์ดไอคอนให้เปิดเลยนะ แต่ไอคอนมา2แล้วนะครับ <laughs> ดีเหมือนกัน ชอบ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  หมดยังวะเนี่ย โอ้แล้วผมมีการ์ดพวกนี้เยอะมากเลยนะครับผม เปิดแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ มาต่อเกณฑ์นักเตะไปทิ้งหมดละ ไหนดูซิไปไหนจ้าการ์ดโอ้อยู่นี่นี่เองมา ผมว่าผมต้องได้ไอคอนอีกสักใบหนึ่งอะนะ โอ้โห ผมไม่คิดว่าไอคอนมันจะออกจากการ์ดนี้ง่ายขนาดนี้เนี่ย วิเอร่านะครับ มา6ใบสุดท้าย สวย ปิดได้สวยมากอ๋อเดี๋ยวนะ ผมก็มีการ์ดไอคอนอยู่นี่หว่า โอ้โห ลืม <laughs> เล่นไปเล่นมาลืมครับ อะไรวะเนี่ย ลืมถึงขั้นว่าตัวเองมีการ์ดไอคอนในคลังได้ยังไงครับ โอ้ยอย่างนี้แสดงว่าเรามีโอกาสได้ลุ้นไอคอนอีกใบหนึ่งแน่ๆนะครับ ผมว่าผมต้องได้อีกสักชุดหนึ่งเหรอวะ มา ไปเลยครับ ยิงยาวยิงยาว <laughs> เปิดแบบนี้เอ้ยผมรู้สึกว่าเปิดแบบนี้มันสนุกไปอีกแบบนะเว้ย นะ ผมไม่แน่ใจว่าคนดูจะสนุกหรือเปล่านะแต่ผมรู้สึกว่ามันสนุกไปอีกแบบว่ะ มันแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บหายอ่ะจริงๆถ้ากดได้ทีละ 200-300 ใบนี่มันจะดีมากเลยนะ โอ้โหนี่ได้แค่ทีละ10ว่ะแต่ไม่เป็นไร มา ถ้ามีขาววิ่งมานะคือเตรียมลั่นนะครับ4ใบ โอ้โห ใบนี้แม่งออกยากมากมาไปต่อโอ้โหเหลือ71ใบว่ะ ไป ขอแค่ลุ้นสีขาวอ่ะสีขาววิ่งออกมา โอ้โหไม่มาเดี๋ยววะหรือต้องกดเรียกวะ โอ้โห
ดูปากผมนะครับ
เท่ากับว่าตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่ใบนะครับมีไอคอนมีบวก7ใช่ป่ะที่เราได้มา ก็โอ้หมดเร็วเหมือนกันนะเนี่ยทำไมมันหมดเร็วจังวะถ้างั้นเราไปนี่ก่อนเลย ใบนี้ผมไม่ได้หวังอะไรนะครับไป5 ถึง 7ขอ7ก็ยังดี นะ บัวเต็ง โอ้โห แม่ง จริงๆคิดย้อนกลับไปก็เสียดายนะเราได้ไอคอนตั้ง2รอบจากไอ้สำรับเมื่อกี้คือ มันทำไม <laughs> มันเกลือทั้ง2ตัวเลยว่ะจริงๆถ้ามันมีมันควรจะมีแบบลั่นแพงๆมาสักตัวหนึ่งนะแต่ว่าก็เกลือทั้ง2ตัวเลยครับแล้วยังไงการ์ด107ที่ได้มานี่โอ้โหรอบที่แล้วได้เป๊ปกวาร์ดิโอล่าใช่ไหมรอบนี้ผมคงไม่หวังอะไรครับสำหรับฮอตเนี่ย คัดซะหน่อยดีไหมปีฮอตที่เป็นแมนยูสโคไปแล้วเนาะเฟอร์ดินานเพิ่งซื้อเฟอร์ดินานไอคอนมาเมื่อกี้นะถ้าได้เฟอร์ดินานบวก7มาตีขึ้น8นี่ก็หนุกหนาเหมือนกันนะครับลาราเมลฟาลเกานี่ อ่ะให้เกียรติเขาซะหน่อยนะครับจริงๆการ์ดฮอตนี่มันก็ ลอยคีนเข้าไปลอยคีนถ้าบวก7บวก8ก็น่าจะพอใช้ได้อยู่มั้งพอแบบว่าถูๆไถๆนะครับปิเก้ปิเก้ก็ได้นะครับดึงมาใส่สักตัวดีกว่าอ่ะดีมาเรียใส่ไว้เอาเป็นแบบว่า ผมเชื่อว่าแฟนผีส่วนมากไม่ค่อยชอบแกเท่าไหร่นะแต่ผมใส่มาเพื่อแก้เคล็ดซะหน่อยนะครับผมโอเคคัดประมาณนี้แหละไม่ต้องอะไรเยอะนะครับผมดาม50บวก7ถ้าไม่แมนยูก็ขอท็อปๆไปเลยมา โอ้โห แลมพาร์ดปะเนี่ยโอ้ เอาก็เอานะครับ เอา ทำไมต้องมีคนโทรเข้าทุกทีเลยวะเนี่ยเวลากูอัดฟีฟ่า4เนี่ย แลมพาร์ดนี่จริงๆขายก็ได้นะแต่ว่าถ้ามาบวก7แบบนี้เนี่ยยังไงก็ต้องเอามาขึ้นเขียงครับยังไงก็ต้องเอามาร่วมกิจกรรมนะครับผมโอ้โห ฮอตบวก7ก็โอเคอย่างน้อยก็ได้เห็นหลักหมื่นนะครับไปต่อเลยทีเด็ดของเราตอนนี้เหลือแค่เอ้าเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ตรงนี้นะมันหายไปไหนวะอ๋ออยู่นี่แม่ซนจริงๆเลยไอคอน107นะครับ107รอบที่แล้วเราได้เป๊ปกวาร์ดิโอล่าใช่ไหมรอบนี้เหรอ อะอะไรจะให้อะไรกูก็เอามานะ โอ้โห เอาตรงนะว่ากันตามความรู้สึกนะมันก็ไม่ได้รู้สึกเฟลเหมือนคลิปอื่นๆนะครับมันไปเร็วไงแต่ว่าเปอร์ตีมา2กูจะเอาไปทำอะไรเนี่ยเอาไปตีบวกเหรอหรือไงหรือขายแต่จริงๆเอามาตีบวกก็น่าจะดีนะ stat 107ใช่ไหมโอ้โหไอคอนสรุปเราได้ไอคอน4ตัวนะครับ4หรือ3วะ3ตัวเปอร์ตี2แล้วก็วิกเตอร์บาย่าใช่ไหมคนที่ผมไม่รู้จักว่ะแต่ราคาเนี่ยโอ้โห 2,000 M มาอย่าว่ากันนี้เลยนะ พอดีนานยังไม่ได้ขึ้น2เลยนะครับมันยังเป็นบวก1อยู่เลยไปเลย เก็บไว้ก็เกะกะลูกตานะครับไอคอนตัวนี้มาอยู่ตรงกลางซะด้วยแต่มองไกลๆเขาเหมือนคาร์ลอสเวล่าเหมือนกันนะแต่ไม่เป็นไรช่างมัน ไปครับขึ้น2ผมขึ้นมา 3-4 รอบแล้วพอดีนานไม่ติดสักที ติดรอบที่5นะครับ 40,000M ก็ถือว่าตีให้มูลค่ามันสวยๆนะครับผมโอเคกิจกรรมนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับโอ้แต่คือทีมแมนยูฟูลทีมที่ผมทำมาไว้เนี่ยมันแบบเปิดมาดูทีไรมันก็คันไม้คันมือนะอยาก จะตีเต็มที่แล้วอะทั้งบวก4เอ้ยบวก7บวกอะไรตรงนี้อะไรเนี่ยคือโอ้ย คือถ้าให้อธิบายความรู้สึกผมตอนนี้นะแม่งเหมือนคนปวดตดแล้วไม่ได้ตดอะแล้วไม่ใช่ตดธรรมดาด้วยตดเนื้อนะครับ